จะบ้าตาย 2 ปีกว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกับไอ้โรคบ้าเนี่ยเป็นแต่ละทีคือเรานึกว่าตัวจะตายอ่ะไปตรวจร่างกายแบบใหญ่ ร่างกายก็แข็งแรงกว่าคนปกติทั่วไปสุดท้ายคือมาจบที่ว่ามันกลายเป็น
อืม
acid reflux เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันแข็ง มันชาแล้วมันมาเป็นแน่นหน้าอกลิ้นปี่คือแน่นจนทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
อืม อืม
ครับ
หรือเป็นโรคอะไรหรือเปล่าหมอบอกเฮ้ยห้ามมองข้ามเพราะว่าโรคนี้มันอันตรายจริงแล้วคือมันถึงขั้นชีวิตได้
อืม ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า
ใช่
คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยหรือเป็นโรคกระเพาะเนี่ยอาการเขาจะแตกต่างกันไหมนะกรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ครับ กรดไหลย้อนนะฮะมันมาจากเรื่องของพฤติกรรมอย่างเช่นกินอาหารรสจัดกินแล้วนอนกินจุกกินจิกเวลาที่เรากินจุกกินจิกเนี่ยน้ำย่อยจะหลั่งทั้งวันมันก็จะไปกัดเยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะทำให้เยื่อเมือกเคลือบกระเพาะเนี่ยมันบางลงเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
เราก็เลยมีอาการแสบร้อนท้องพอถึงมื้ออาหารจริงๆของเรานะฮะ
อืม
น้ำย่อยมันหลั่งออกมาได้น้อยมันก็เลยย่อยอาหารได้ไม่ดีอาหารก็ตกค้างที่กระเพาะครับเกิดแก๊สเกิดลมนี่แหละครับคือต้นเหตุของการเกิด
อืม
ลมหรือกรดไหลย้อนดันขึ้นมา
สิ่งที่เกิดขึ้นและเห็นได้ชัดแล้วรู้สึกว่ามันหายากมากก็คือในเรื่องของ การย่อยอาหาร
อืม
ครับ
คือเรากินไปเนี่ยยังรู้เลยว่ามันแน่นมันจะติดอยู่ก้อนตรงนี้
มันรู้สึกย่อยดีเลย
อืม
แล้วเหมือนพี่หนุ่มอ่ะมันพร้อมที่จะย้อนออกมาได้ตลอด
ใช่
การที่ทำให้กรดไหลย้อนเราดีขึ้นครับ
ครับ
หรือลมมันให้มันน้อยลงมากที่สุดครับพี่ชาคริตมันอยู่ที่ระบบย่อยเพราะอาหารที่เรากินเข้าไปถ้ามันอืดตกค้างในกระเพาะได้นานแก๊สหรือลมก็ยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยให้มันดียิ่งขึ้น
อืม นะฮะ อืม อืม อืม
เพื่อทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปมันไหลลงสู่ลำไส้เล็กให้เร็วที่สุดการเกิดแก๊สหรือลมก็จะน้อยลง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะผมเลยมีการปรับสูตรครับนะฮะมีเอนไซม์ช่วยย่อยมีชื่อว่าเอนไซม์พอมิเลนซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เป็นเอนไซม์จากพืชมีความปลอดภัยสูงสุด
มันใกล้เคียงกับเอนไซม์ของมนุษย์ไหม
ใกล้เคียงมากครับซึ่งมันช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารประเภทโปรตีนโดยเฉพาะตัวนี้ได้รับความปลอดภัยนะครับจาก FDA นะครับสูงสุดเลยไม่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์และสัตว์มันมีอยู่3 action 3 กลไกอันที่1ครับระบายลมขับลมทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายตัวเพราะถ้าลมอยู่ในกระเพาะอยู่ในร่างกายเราเยอะเรายิ่งเครียดครับ
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งท้องอืดครับอัน action ที่2ที่ชัดเจนนะครับก็คือช่วยย่อยครับเพราะฉะนั้นถ้ามันย่อยได้ดีครับอาหารก็จะตกค้างในกระเพาะได้น้อยลงต้นเหตุของลมก็จะเกิดน้อยลง
อืม ครับ
อันที่3ช่วยกระตุ้นการหลั่งเยื่อเมือกมาเคลือบกระเพาะกระเพาะเราก็จะหายแสบร้อนนะครับแล้วป้องกันการเกิดโรคกระเพาะและรวมถึงโรคมะเร็งกระเพาะอาหารด้วยครับ
พอง
กินโชว์ให้ดูนี่
อือฮะกินได้แล้วกินได้ตลอด
กินได้ตลอดครับ
ไม่มีจำเป็นที่ว่าเราจะต้องหยุดต้องอะไรเลย
ไม่ต้องนะฮะสูงสุดนะครับได้ 8-10 เม็ดต่อวันเลยครับต่อวันเลยครับปลอดภัยมาก
ครับ ครับ ต่อวันเลย จริงตัว GRD เนี่ยผมจะกิน 3 เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับผมพร้อมกับอาหาร
ๆครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือเอาไว้เมื่อฉุกเฉินเป็นสิ่งที่ดีๆจริงๆแล้วก็อยากจะบอกต่อจริงๆเพราะว่ามันช่วยผมมาแล้วช่วยพี่หนุ่มมาแล้วนะครับผมและอีกหลายๆคนผมเชื่ออย่างนั้น
ผมเองนี่ก็ยืนยันนะว่าhashiเนี่ยดีมากๆผมเองเป็นพรีเซนเตอร์มา3ปีซ้อนแล้วพี่ไม่มั่นใจพี่ไม่กล้าเป็นเหมือนกัน
จริง
ครับ
พี่ก็กลัวก็เนี่ย GRD
ครับ
แล้วก็ PRD แล้วก็ URD นะครับของhashi